อนุชโชว์ร่างทองทุบคนเดียว 25 แต้ม เกมพลิกชนะอิรัก ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 รอบจัดอันดับ 7-12 ณ สนามกีฬาในเมืองอูเมียประเทศอิหร่าน ซึ่งวอลเลย์บอลชายไทยพลิกชนะวอลเลย์บอลชายอิรักไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 22-25 25-18 25-20 และ 25-18 เกมนี้อนุตร พรหมจันทร์เป็นผู้ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมชาติไทย โดยทำได้ทั้งหมด 25 คะแนน รองลงมาเป็นอนุรักษ์พันลำที่ทำได้ 14 คะแนน ตามมาด้วยนภาเดชพินิจดีที่ทำได้ 13 คะแนน ส่วนอาเมดโอมานอาลีเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดให้กับอิรัก โดยทำได้ 17 คะแนน สำหรับทีมชาติไทยจะเข้าไปพบกับบาเรน ทีมอันดับ 71 ของโลก รอบจัดอันดับ 7-10 ในวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคมนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ